Hi everyone, welcome to Crystal Tutor เป็นไงบ้างคะ จำกันได้หมดแล้วเนาะสำหรับ สิบสอง คำแรกในหน้าที่สองนะคะ คราวนี้มาดูอีก สิบสอง หน้า อีก สิบสอง อีก สิบสอง คำด้านล่างในหน้าที่สองกันบ้างดีกว่ามีอะไรบ้างเนาะค่ะคำแรกเลยค่ะ bark bark อืมมีรอเรือกรันด้วยเนาะมีตัว r ตรงนี้ด้วย bark แปลว่า เห่าค่ะ อืมคำก่อนหน้านั้นเราท่องคำว่ากัดไปใช่ไหม bite bit bitten คราวนี้ bark นะคะ เห่านะกัดเสร็จเห่าเลยนะคะ ต่อไป brother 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 ก็คือ brother นะคะ ก็คือพี่ชายหรือน้องชายนั่นเองนะ พี่ชายก็ได้หรือว่าน้องชายก็ได้ ต่อไป better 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 แปลว่า ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น หรือดีกว่าก็ได้นะ ก็ยังแปลว่าดีอยู่ดีนะ มีดีขึ้นกับดีกว่านะคะ ดีขึ้นกว่าเดิม ดีกว่าเดิมนะ ต่อไป before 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 แปลว่าก่อนค่ะ before ก่อน after หลังเนาะ before after อะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นรูป before after ไหมก่อนและหลัง อะไรอย่างงี้นะคะ before ก่อนนะ ต่อไป อันนี้มันกริยาสามช่องอีกแล้ว become เป็นทั้ง verb ช่องหนึ่งและช่องสามนะคะ ส่วน became เป็น verb ช่องที่สองเนาะ มันก็จะเป็น become became become นะคะกริยาช่องหนึ่งช่องสองช่องสามเนาะช่องหนึ่งกับช่องสามจะอ่านว่า become นะคะ become ส่วนช่องที่สองอ่านว่า became อืม become became become เนาะ ช่องหนึ่งช่องสองช่องสามนะคะ แปลว่ากลายเป็น อืม อืม โอเค กลายเป็น จากขี้เกียจกลายเป็นขยันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไป best Best แปลว่า ดีที่สุดค่ะ อืม ที่สุดนะ ต่อไป อันนี้เป็นกริยาสามช่องอีกแล้วนะคะ แบบเปลี่ยนรูป buy bought bought นั่นเองเนาะ ช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสามก็ buy bought bought ช่องแรกอ่านว่า buy ช่องที่สองกับช่องที่สามเหมือนกันอ่านว่า bought นะคะ buy bought bought แปลว่า ซื้อนะ อืม โอเค ซื้อขายเนาะ ซื้อ ต่อไปมีกริยาสามช่องอีกแล้ว catch caught caught เนาะ ช่องหนึ่งคือ catch ช่องสองกับช่องสามเหมือนกันก็คือ caught อ่ะ ช่องแรกอ่านว่า catch ส่วนช่องสองกับช่องสามใช้ตัวเดียวกันนะคะ ก็คือ caught อืม ช่องหนึ่งช่องสองช่องสามเนาะ ก็เรียงกันเป็น catch caught caught แปลว่าจับค่ะ อืม ไล่จับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ตำรวจไล่จับผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ catch caught caught อืม หรือจับลูกบอลก็ได้เนาะ อืม มีคน เคลี้ยงลูกบอลมาเราก็จับลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ จับ ต่อไป country country แปลว่าประเทศนะคะ country ประเทศ ต่อไปค่ะ continue to be continue continue อืม continue แปลว่า ต่อเนื่องค่ะ ต่อเนื่อง หรือต่อไปก็ได้ อะไรที่เป็นต่อ ต่อเนื่องไปข้างหน้าเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ continue นะ ต่อไปค่ะ clothes clothes มีสอเสือการันข้างหลังด้วยเนาะพอลงท้ายด้วย s นะคะ clothes แปลว่าเสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้า อืม อ่า แล้วก็คำสุดท้ายค่ะของหน้าที่สอง common นั่นเองนะคะ common common แปลว่าธรรมดาทั่วไปค่ะ ธรรมดาทั่วไป อืม โอเค จบแล้วค่ะสำหรับอีก สิบสอง คำสุดท้ายเนาะของหน้าที่สองนะคะ ไปท่องจำกันมาให้ดีเนาะถ้าทางที่ดีเนี่ยก็คือจำ สิบสอง คำอันใหม่นี้ แล้วก็กลับไปทบทวน สิบสอง คำข้างบน แล้วก็กลับไปทบทวนคำศัพท์หน้าแรกทั้งหมดด้วยนะคะ ไม่งั้นได้ใหม่ก็จะลืมเก่านะ เพราะงั้นอย่าลืมทบทวนของเก่าด้วยนะคะ ไม่ใช่ท่องแต่ของใหม่อันนี้อย่างเดียวนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย